ธรรมประวัติของหลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญ แห่งวัดป่าวิเวกวัฒนาราม บ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร นำมาจากหนังสือชื่อ ผู้มากมีบุญ เพื่อให้เป็นปูชนีแห่งธรรม รวบรวมโดยพระธรรมทโร ครูบาแจ๋ว บรรยายโดยรองข้ามูลคดี บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอกญาณพลยั่งยืน สงวนลิขสิทธิ์ให้แจกเป็นธรรมทาน ห้ามจำหน่าย ห้ามทำเพื่อการค้า ท่านสามารถติดตามธรรมจากหลวงปู่จามมหาปุญโญได้ที่เว็บไซต์ www.dhamma.or.th องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ องค์ท่านได้ทำดีไว้ให้ผู้คนจดจำ นำเอาแบบอย่างไปทำต่อไป องค์ท่านได้เล่าให้ฟัง องค์ท่านได้ตอบข้อรบเร้าซักถาม จนจดจำ นำเอาอุบายธรรมมาแก้ไขตนของตน ผู้เรียบเรียงจึงได้บันทึกไว้เป็นข้อมูลประวัติธรรม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 เป็นลำดับมา แม้ทั้งหมดจะไม่สมบูรณ์ แต่ก็เก็บเอาจากคำแห่งองค์ท่าน หลวงปู่จามมหาปุญโญทั้งหมด ผู้เรียบเรียงมีความเห็นเป็นการส่วนตัวว่า หากความเป็นมาเรื่องราวความเป็นองค์ท่าน โดยรวมในวันและวัยที่ผ่านมานั้น กลายเป็นธรรมประวัติ สิ่งทั้งหมดเหล่านี้จะต้องยืนยาวในชีวิตของมนุษยชาติสานุศิษย์สืบไป เจริญธรรมนำสุข พระธรรมทโร ครูบาแจ๋ว ผู้บันทึกรวบรวมเรียบเรียง ธรรมประวัติของหลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องเล่ากึ่งเรียบเรียง ประกอบธรรม พร้อมคติธรรม และคติโลก แบ่งออกเป็น6ภาค แต่ละภาคแบ่งเป็นตอนย่อยๆรวม 494 ตอนดังนี้ เรื่องที่องค์หลวงปู่บอกไว้ ภาคที่1วัยต้นชีวิต ตอนที่1ถึง41ภาคที่2วัยติดตนต้นธรรม ตอนที่42ถึง124ภาคที่3เดินทางเสาะหาครูสู่เมืองเหนือล้านนา ตอนที่125ถึง216ภาคที่4ครั้นคืนสู่อีสานบ้านเกิดเชิดชูธรรม ตอนที่217ถึง232ภาคที่5กลับเมืองเหนือเครือคร่าววัยธรรม ตอนที่233ถึง398ภาคที่6อยู่ประจำวัดป่าวิเวกวัฒนาราม เป็นหลวงปู่จาม วัยสุดท้ายบ่พ่ายแพ้แก่ตน ตอนที่399ถึง494ข้อแนะนำในการฟัง ด้วยภาษาพูดขององค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ ในการพูดเล่าเรื่องเอาไว้นั้น มีภาษาท้องถิ่นผสมอยู่บ้าง ทั้งภาษาภูไทย ภาษาลาวอีสาน ภาษาคำเมือง ภาษาไทยกลาง รวมแล้วเป็นภาษาปะปนกันอยู่ จึงยากแก่การทำความเข้าใจและตีแปลความ จึงขอให้ท่านผู้สนใจ พยายามตีความหมายให้ถูกต้องด้วย ขอเชิญท่านผู้สนใจในธรรม ติดตามรับฟังได้ณบัดนี้
ตั้งใจ
พุทธา นุภาเวนะ ธัมมา นุภาเวนะ สังฆา นุภาเวนะ ศีลา นุภาเวนะ จาคา นุภาเวนะ เทวตา นุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ชินนังรัตนานัง นุภาเวนะ จตุรสี ทิฏหัสสะ ธรรมขันธา นุภาเวนะ วิตักกตวา นุภาเวนะ ชินสาวกา นุภาเวนะ สัพเพเตโลกา สัพเพเตภยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัตวา สัพเพเตทุนิมิตา สัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฏโก ธนวัฏโก สิริวัฏโก ยาสวัฏโก ปาลวัฏโก วันวัฏโก สุขวัฏโก โหตุสัพพทา อายุวันโน สุขังพลัง